เอาไปไหนเคส เอามาเก็บไว้เอามาต่อที่เดิม เอาไปต่อที่เดิมตรงนู้นสิ ไปดิเร็ว เดี๋ยวมันหายเอาไปไว้ที่เดิม ไปเล่นตรงนู้นนู่นเล่นไปเล่นตรงโต๊ะนู่นไปเก็บมา นู่นไปเล่นตรงโต๊ะนู่นลูก เล่นบนโต๊ะใช่ค่ะ เล่นบนโต๊ะนู่น ได้ไหมอ่ะ ไม่ได้เหรอให้พ่อช่วยไหม ช่วยไหมช่วยไหม พ่อช่วยไหมมานี่สิมาเนี่ยพ่อช่วยแล้วลูกมา เอาอย่าข้ามไปทำไมข้ามไปได้ไงเดี๋ยวก็หน้าทิ่มเอา ไม่ได้ไปไหนไม่ต้องไปด้วยแม่เขาไม่ได้ไปไหน เข้าบ้านเดี๋ยวนี้เลย โปเกเหรอ ฮะ โปเกเหรอดูหน้าคนโปเกสิหืม หืม หืม ฮะ ถ่ายไว้ให้ดูตอนเป็นสาวเลยนะเนี่ย โปเกเหรอ เข้าบ้านมาเดี๋ยวนี้เลย มาเลย เข้ามา เข้ามาเลยเนี่ยไม่ต้องมาเก๋ไก๋ เข้ามาบ้าน ไปเล่นจิ๊กซอร์ต่อไปลูก ไปต่อจิ๊กซอร์ต่อ ฮะ ไม่เฮ้ มานี่เลยเฮ้ย หืม พี่คุณเขาอยู่นี่แล้วไม่ได้ไปไหนเลย ยายเขาดึงซิปอยู่ลูก มันจะช่วยยายเหรอฮะ แล้วมันจะได้ไหมเนี่ยฮะ หืม หืม
ได้ไหมคะ
ว่าไงลูก
หลานไปข้างหลังหลานไม่เจอ หลาน เจองูอ่ะ
หลานเจองูเหรอ หลานข้างหลังแล้วอะไรนะเอาใหม่สิ
ข้างหลังอะไร
ฮะหลานไปข้างหลังแล้วหลานไปเจออะไร
เจองูอ่ะ
เหรอก็อย่าไปข้างหลังสิเดี๋ยวมาช่วยตากผ้าก่อนลูกนะตากผ้าเสร็จก่อนเดี๋ยวแดดมาแล้วมา เข้ามาในบ้านก่อนเร็ว ถอดรองเท้าก่อนเฮ้ยรองเท้าเข้าบ้าน เฮ้ยเคสทำอะไร เฮ้ยอะไรเนี่ย ไอ้เคสทำอะไรโอ้ยเกือบถ่ายไม่ทันเลยเป็นไงล่ะฮะ เอาอะไรเนี่ยสองพี่น้องระวังอย่าทับกันนะ เอ้ยโอ้ย นี่แน่นี่แน่ นี่แน่เฮ้ย
เว้ย อะไรอ่ะ